สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม SD Gundam Eternal ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องยาน support นะครับ ว่ายานลำไหนเนี่ยเหมาะกับการจัดทีมแบบไหน และดูยังไงว่ายานลำไหนเนี่ยน่าใช้งานนะ อย่างแรกนะครับ ยาน support เนี่ยมีหน้าที่ในการ buff mobile suit ของทีมเรานะ ก็ทีมเราเนี่ยจะได้ buff หลักๆนะครับ มีของ buff Leader Skill ที่จะได้ All Stat นะครับ กับ mobile suit ทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Support ตรงนี้นะครับ จะมี เอช พี Support และ Attack Support ยิ่งยาน Support เราเนี่ยเลเวลเยอะเท่าไหร่นะ ก็จะได้ค่า เอช พี และ Attack Support เยอะเท่านั้นนะครับ รวมถึงถ้ายิ่งดาวเยอะเท่าไหร่เนี่ย ก็จะได้ค่าพวกนี้สูงตามไปด้วยนะครับ ส่วน Leader Skill ยิ่งดาวเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ตัว Buff Stat ให้กับ Mobile Suit เนี่ยมากเท่านั้น โดยความแตกต่าง ยู อาร์ กับ เอส เอส อาร์ นะครับ Leader Skill เนี่ยจะแตกต่างกัน โดยที่ ยู อาร์ เนี่ยถ้า สาม ดาวจะ buff ได้สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยก็จะ buff ได้สูงสุดแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็พวก Stat เอช พี กับ Attack Support เนี่ยก็จะลดหลั่นกันไปด้วยนะ ส่วนยาน Support เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง สายหลักๆด้วยกันนะครับ สายแรกก็คือ Leader Skill ที่ buff เป็นซีรีส์นั้นๆนะอย่าง เมริลาเมสที่ขับยาน Archangel เนี่ยก็จะ buff เป็นซีรีส์ Mobile Suit Seed นะครับ ซีรีส์ Mobile Suit Seed ก็จะเป็นหุ่น Mobile Suit ทั้งหมดเลยของซีรีส์ Gundam Seed นะ ก็เหมาะกับการจัดทีม Mobile Suit ที่ใช้เป็นซีรีส์ Gundam Seed เพียวๆ ส่วน Leader Skill อีกอันนึงนะครับ ก็จะเน้นเป็นสายเฉพาะทาง เป็นสายๆไปก็จะมีหลากหลายเลย อย่างเช่น Unstoppable ก็จะเป็นหุ่นเฉพาะทางที่เป็นแท็ก Unstoppable นะครับ อย่างเช่น Exia กับ Le Signe เนี่ย ก็เป็น Mobile Suit ยู อาร์ ที่อยู่ใน Unstoppable ด้วย ซึ่งการจัดทีมแบบนี้มันก็จะค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับ ก็เราจะต้องเลือก Mobile Suit หลากหลายซีรีส์นะที่มีแท็กตัว Unstoppable นะครับ จัดทีมด้วยกัน และอีกอย่างหนึ่งของสาย Support นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Support Skill อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ Support Skill เนี่ยทำให้เรารอดตายจากสนามรบ แล้วก็ทำให้เราได้แต้มนะครับ จากสนามรบเนี่ยเยอะมากๆเลย เพราะว่าเกมนี้การคิดแต้มที่จะทำคำนวณเป็น สาม ดาวเนี่ย มันคิดถึงเรื่อง damage ที่เราโดนด้วย ตัว Support Skill เนี่ยจะเป็นท่าที่เราต้องกดใช้นะครับ กดใช้แล้วมันจะมีระยะขอบเขตอยู่นะ ก็จะมี สอง สายด้วยกันครับ จะมีเป็นเพิ่ม เอช พี นะ แล้วก็จะมีเป็นเพิ่ม อี เอ็น นะครับ ยาน Support ที่ผมมองว่าทีเด็ดเลยเนี่ย จะเป็นในเรื่องของ Support Skill ที่มีการเพิ่ม เอช พี เพราะว่าจากการใช้งานของผมเนี่ย อี เอ็น มันถ้าบริหารดีๆเนี่ยมันไม่ค่อยหมดนะครับ แต่ เอช พี เนี่ยค่อนข้างสำคัญ ถ้าเราไปเจอด่านที่ศัตรูเก่งๆมากๆเนี่ย เอช พี ของเราเนี่ยมันจะลดลงค่อนข้างเยอะนะ ฉะนั้นถ้าเกิดจะทำคะแนนในด่านสูงๆเนี่ย หรือว่าจะทำให้ mobile suit เรารอดตายจากสนามรบเนี่ย เราจะต้องใช้ skill support ของยานแม่ของเรานะครับในการช่วย แล้วก็มันจะฟื้น ค่า point ให้เราได้ด้วยนะ ตรงนี้สำคัญมากๆ ฉะนั้นการตัดเกรดของยานแม่ของผมนะครับ ผมจะดูในเรื่องของตัว Support Skill เป็นหลักก่อนนะครับ ถ้าเพิ่ม เอช พี เนี่ยจะให้ tier ที่สูงกว่า ส่วนรองลงมาจะเป็น Leader Skill Leader Skill ตรงนี้มันแล้วแต่ ไอ ดี นั้นๆนะครับว่าเหมาะกับ ตัวยาน support แบบไหนนะ อย่างเช่นถ้าเกิด ไอ ดี ที่คนชอบอวยซีรีส์ซีนมากๆ ก็อาจจะเหมาะกับ Leader Skill ที่ไปไปตามซีรีส์นั้นๆครับส่วนถ้าเกิดว่า ไอ ดี ที่แบบว่าอยากจะใช้พวกหุ่น ยู อาร์ หรือหุ่น เอส เอส อาร์ เฉพาะทางไปเลยที่แบบไม่ชอบที่จะทำเป็นซีรีส์นั้นๆเนี่ย ก็จะเหมาะกับ Leader Skill ที่เป็น buff เฉพาะทางนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับว่ายานแม่ ยู อาร์ แต่ละลำเนี่ยมี Leader Skill กับ Support Skill เป็นยังไงกันบ้างนะ ก็มาเริ่มกันที่ยาน Support ลำแรกนะครับของกันดั้มนะ ก็จะเป็น Bright Noah ครับขับยาน White Base ครับ ยานลำนี้นะครับ Leader Skill ก็จะ buff stat ให้กับซีรีส์ Mobile Suit Gundam ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มี Support Skill ที่เพิ่ม อี เอ็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวซีรีส์กันดั้มทั้งหมดเนี่ย ก็ตอนนี้ที่ที่ออกมาก็จะ buff ได้ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเหมาะกับสายที่อยากจะทำทีมเป็นซีรีส์กันดั้มนะ ส่วนยาน ยู อาร์ ลำที่สองครับของซีรีส์กันดั้มเนี่ยก็จะเป็น White Base เหมือนกันครับ แต่เป็นฟาโบเป็นคนขับนะ ยานลำนี้ครับทุกอย่างเหมือนกันเลยนะ ต่างกันที่ Leader Skill นะครับ ก็จะเป็น Touch as Nail นะ ซึ่ง Tag Touch as Nail นะครับ ก็จะมี Gundam อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ แล้วก็มี Gundam เอ็กซ์ วัน ครับที่น่าสนใจเลยนะ ก็ใครที่อยากจะจัดทีมที่แบบลูกผสมนะครับ ของต่างซีรีส์ก็สามารถเลือก Touch as Nail ได้ แต่ว่ายานของตัว White Base เนี่ย ข้อเสียนะครับ Support Skill เนี่ยมันเป็นเพิ่ม อี เอ็น นะ ไม่เพิ่ม เอช พี นะครับ ถัดมาก็จะเป็นซีรีส์ของ Zeta Gundam นะครับ เป็นยานอากาม่านะครับ ยานอากาม่าลำนี้นะ จุดเด่นเลยนะครับ Support Skill ครับ เพิ่ม เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ Leader Skill เนี่ยเป็น Touch as Nail นะ Touch as Nail ก็เหมือนยานลำเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี Gundam อี เอ็กซ์ แล้วก็ Gundam เอ็กซ์ วัน Crossbone ที่น่าสนใจนะ ส่วนยานอากาม่าอีกลำหนึ่งนะครับ คนขับเป็นฟานะ อันนี้ Support Skill เนี่ยจะเพิ่มเป็น อี เอ็น แทนนะครับ แล้วก็ Leader Skill เนี่ยจะเป็น Lightning Fast นะครับ Lightning Fast เนี่ย Mobile Suit ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมี Gundam Unicorn New Gundam ครับ แล้วก็ Gundam Barbatos ก็ สาม ตัวนี้ไปด้วยกันเนี่ยครบเครื่องเลยนะครับ ตัวหนึ่งสาย damage ตัวหนึ่งสายป้องกัน ตัวหนึ่งสาย support นะ ก็ถือว่าเป็น tag ที่ดีนะครับสำหรับ Lightning Fast ส่วนลำสุดท้ายนะครับเป็นของซีรีส์ Z Gundam ก็เป็นยานลาดิชนะ ยานลาดิชเนี่ย Leader Skill จะ buff ให้กับ Mobile Suit Zeta Gundam ทั้งหมดเลยนะครับ Zeta Gundam เนี่ยก็มีตัวที่น่าใช้งานนะครับเป็นกันดั้มเลอซิกเน่นะ แต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ย ยังไม่มีนะครับสำหรับ UR ที่เป็น กาชาออกมานะครับ ก็จะต้องใช้ตัวพวกเซต้ากันดั้มสามไปก่อนนะครับ ที่เป็นตัวที่เราสามารถ develop มาได้นะ อันนี้ก็จะเหมาะกับการทำที่เป็นซีรีส์เซต้ากันดั้มนะ ตัวนี้นะครับ Support Skill เนี่ยจะเป็นเพิ่ม อี เอ็น นะ คลิปนี้สนับสนุนโดย Yada Game Center ร้านเติมเกมราคาน่ารัก บริการรวดเร็ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็จะเป็น G Gundam นะครับ G Gundam เนี่ยเป็นยาน support ที่เรนขับนะ ก็จะมี Leader Skill ครับเป็น Unstoppable Unstoppable เนี่ยน่าใช้งานมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Mobile Suit ที่เป็น UR ของ Tag Unstoppable เนี่ยมันค่อนข้างเก่งนะครับ มี Exia แล้วก็ l e s i g n e เลยนะครับ เป็นตัวนำทัพแล้วก็รวมถึง Phoenix Gundam ด้วย ก็ใช้งานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แต่ว่าตัวยาน support ตัวเนี้ยมันดันเพิ่ม อี เอ็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยานต่อไปก็เป็นของ Gundam Wing นะครับ ที่เลเลน่าเป็นคนขับนะ ก็ Leader Skill ครับ จะ buff ให้กับ Mobile Suit Series Gundam Wing ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ออกมาเนี่ย UR จะมีแค่ตัวที่สามารถ develop ได้นะครับ ก็ต้องใช้ตัว เอส เอส อาร์ ที่เราสามารถ develop ได้ไปก่อนนะครับสำหรับซีรีส์ Gundam Wing แต่อนาคตมีตัว UR มาใช้งานแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบซีรีส์นี้อยากทำทีมบอยแบนด์ก็หายาน support ลำนี้มาไว้ก่อนได้เลยนะ ตัวยานลำนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ Support Skill เพิ่ม เอช พี นะครับ ลำต่อไปนะครับทิฟฟ้าของ Gundam X นะ ยานลำนี้น่าสนใจนะครับ Leader Skill เนี่ยจะไม่ได้เป็น buff ซีรีส์ Gundam X นะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของ Mobile Suit เนี่ยมันยังออกมาน้อยอยู่นะครับ จะเป็น One Shot Killer แทน One Shot Killer เนี่ยใช้ได้เลยนะ มีตัวที่น่าใช้งานครับ Gundam Aerial Freedom Gundam แล้วก็ Sazabi ครับ รวมถึง Striker ด้วย ตัวนี้โหระยะประชิดนี่โหดมากๆเลยนะ ก็สามารถจัดทีมลูกผสมได้เลยนะครับสำหรับ One Shot Killer แต่ยานลำนี้ Support Skill เสียนิดนึงนะครับ เป็นการเพิ่ม อี เอ็น นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นยาน support ของ Gundam Seed แล้วนะครับ Archangel ครับ Merrill Rames ลำนี้ครับ buff Leader Skill เป็นซีรีส์ Gundam Seed นะครับ ใครชอบซีรีส์ Gundam Seed ก็ต้องหายานลำนี้มาไว้เลยนะ เนี่ยครับ ตอนนี้ยังมีไม่เยอะนะครับสำหรับ Unit UR แต่ว่าในอนาคตนะครับ รวมถึงตู้ UR ตู้แรกที่เป็น limit จะมานะครับจะเป็น Gundam Strike Freedom ด้วยก็ได้ใช้งานแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็น Support Skill ที่เพิ่ม เอช พี อีกด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆเลยสำหรับ เมริลลาเมส แล้วก็อีกลำหนึ่งครับของ Gundam Seed นะครับ เป็น Eternal ครับ ยาน Eternal ที่ Andy Warfred เป็นคนขับนะครับ ก็จะมี Leader Skill เป็น Last Machine นะ Last Machine ผมมองว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจมากนะครับเนื่องด้วยจาก Mobile Suit ที่มันออกมาเนี่ย มันยังไม่ค่อยมีสาย damage สักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเน้นเป็นตัวถึกๆซะเยอะนะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยน่าใช้งานเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายานลำนี้ก็มี Support Skill เพิ่ม เอช พี นะ ก็อาจใครที่มีไว้ก็เก็บไว้ก่อนนะ ยานลำต่อไปนะครับ เป็นของ Gundam Series ดับเบิล โอ นะครับปโตเลมีไมออสครับของซูมารากินะ ยานลำนี้ครับ ใครชอบ Gundam Series ดับเบิล โอ ครับ ต้องหามาไว้เลยนะครับ เพราะว่า Leader Skill เนี่ย buff ซีรีส์ Mobile Suit Gundam ดับเบิล โอ ทั้งหมดนะครับ อนาคตตัวเด็ดๆ มาอีกเยอะแน่นอนนะครับสำหรับซีรีส์ Gundam ดับเบิล โอ และรวมถึงซูมิรากิเนี่ย Support Skill นะครับ เป็นเพิ่ม เอช พี ด้วยนะแล้วก็ลำที่สองครับจะเป็นปโตมีไมออสสองนะครับ ก็จะเป็นมารีนาเป็นคนขับ อันนี้ Leader Skill จะเป็น Unstoppable นะ Unstoppable ก็ใช้ได้เลยนะครับ มี Exia ครับเป็นตัวยืนเลยนะแล้วก็เลซิกเน่ครับเป็น Support รวมถึง Phoenix Gundam ด้วย แล้วยานลำนี้ครับยังเพิ่ม เอช พี อีกด้วยนะครับใน Support Skill น่าใช้งานมากๆ ต่อมาจะเป็นยาน Support ของซีรีส์ Blood of Pan แล้วนะครับ ยานลำแรกครับอิซาราบิครับของออก้ายานลำนี้ใครชอบซีรีส์ Blood of Pan นะครับต้องหามาไว้เลยนะ เพราะว่า Leader Skill นะครับจะ buff Mobile Suit Gundam ซีรีส์ Blood of Pan ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้อาจจะยังมีไม่เยอะแต่บอกเลยมาแน่ๆครับบาบาทอสร่างอีกหลายร่างเลยนะครับ มาแน่ๆ รอเลยนะครับ แล้วก็ Support Skill ดีมากๆครับ เพิ่ม เอช พี ด้วยนะถัดไปครับจะเป็นของคูเดเลียครับ ขับยานอิซาราบิเหมือนกัน ก็อันนี้จะเป็น Leader Skill เป็น Lightning Fast นะครับ Lightning Fast ก็ใช้ได้เลยนะ มี Unicorn New Gundam นะครับ แล้วก็บาบาทอสครับ อันนี้ครบสายเลย ครบเครื่องนะครับ แล้วก็ Support Skill เป็นเพิ่ม เอช พี ด้วยนะ ก็ทีเด็ดเลย ถัดมาเป็นยาน support ลำสุดท้ายนะครับ ของซีรีส์แม่มดนะครับ Witch of Mercury นะครับ มิโอริเน่นะครับเป็นคนขับนะ ยานลำนี้ครับ ใครที่อยากเก็บซีรีส์แม่มดนะครับ แห่งดาวพุธจัดเลยนะครับ เพราะว่าจะ buff ให้กับ Mobile Suit Witch of Mercury ทั้งหมดนะ ตอนนี้ออกมา ยู อาร์ เนี่ยจะมี Aerial นะครับ แต่ว่าอนาคตจะมี Aerial อีกหลายฟอร์มแน่นอนนะครับ รวมถึง Mobile Suit ตัวอื่นด้วย ก็น่าใช้งานมากๆ ซีรีส์นี้กันดั้มเท่ๆเยอะมากนะ แล้วก็ Support Skill ครับของยานลำนี้นะครับ ยังเป็นเพิ่ม เอช พี อีกด้วยนะครับ ก็เก็บไว้ใช้ยาวๆได้เลยนะ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลยาน support ทั้งหมดนะครับ ก็ในการเลือกยาน support ที่เหมาะสมกับทีมเนี่ย ผมมองว่ามันก็มีความหลากหลายนะครับ เพื่อนๆอาจจะจัดทีมที่แยกกันไปนะครับ ใครชอบเป็นซีรีส์ก็ต้องจัดหายาน support ที่ buff เป็นซีรีส์นั้นๆนะครับ ส่วนใครที่ชอบผสมซีรีส์ก็ต้องหาพวก tag ที่มัน support หลากหลายนะครับ อย่างเช่น Unstoppable นะ อะไรพวกนี้ไปนะครับ แต่ว่ายานที่ผมจัดให้อยู่ tier สูงๆเนี่ย จะเป็นยานที่มีตัว skill ที่เพิ่ม เอช พี นะครับ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะครับ ในการผ่านด่านยากๆเนี่ยนะ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับว่าโอเค ยานลำไหนที่เป็นยานที่เราหมายปองครับ ก็แล้วก็ขอให้เปิดกาชาให้เจอยานลำนั้นเร็วๆด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย